สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thinking Out Loud คิดดังฟังต่อค่ะ เคยไหมคะความรู้สึกผิดที่มันก่อกินใจแล้วเราก็ยังให้อภัยตัวเองไม่ได้สักที วันนี้เราอยากชวนมานั่งข้างๆใจกันนะคะ มาลองปลดล็อกเรื่องนี้ดู มันน่าแปลกนะคะ คือสังคมมักจะสอนเราดีๆเลยเรื่องขอโทษคนอื่นเวลาทำพลาด
ครับผม
แต่กลับไม่ค่อยมีใครมาบอกว่าเฮ้ยเราต้องขอโทษตัวเองเป็นด้วยนะ
ใช่เลยครับ
กลายเป็นว่าพอเราพลาดปุ๊บเนี่ยโอ้โห เสียงที่ดังที่สุดเลยอ่ะคือเสียงในหัวเราเองนี่แหละ
เสียงนั้นเลย
ที่แบบตำหนิดุด่าบางทีแรงกว่าที่คนว่าเราอีกนะคะ แบบทำไมโง่อย่างนี้ไม่ได้เรื่องเลยอะไรแบบนี้
อืม จริงครับ เสียงนั้นเนี่ยนักจิตวิทยาเขาเรียกว่านักวิจารณ์ภายในหรือ Inner Critic นะครับ
อ๋อ นักวิจารณ์ภายใน
ครับผม มันเป็นเหมือนเสียงที่คอยจับผิดเราตลอดเวลาเลย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มาจากประสบการณ์เก่าๆ การเลี้ยงดูบ้าง การที่เราเผลอไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือความกดดันต่างๆ ที่มันสะสมมา
อืม
พอเราพลาดแทนที่จะเข้าใจตัวเอง กลายเป็นตัดสินตัวเองอย่างรุนแรงไปเลย ลองนึกภาพตามง่ายๆครับ ถ้าเกิดมีเด็กน้อยที่เรารักมากๆเลยทำพลาดแล้วกำลังเสียใจเนี่ย เราจะไปพูดคำแรงๆ แบบที่เราพูดกับตัวเองใส่เขาไหมครับ
โอ้ยไม่กล้าหรอกค่ะ สงสารแย่เลย
ใช่ไหมครับ เราคงเข้าไปปลอบไปให้กำลังใจมากกว่า
นั่นสิคะ แล้วทีนี้ไอ้ความรู้สึกผิดเนี่ยค่ะ มันต่างจากการที่เรามัวแต่ตอกย้ำตัวเองซ้ำๆจนจมดิ่งไปเลยยังไงบ้างคะ บางทีเราทำผิดไปแล้วขอโทษแล้วนะ เรื่องเหมือนจะจบ แต่ใจมันไม่จบ วนคิดว่าฉันมันแย่ฉันไม่น่าเลยอยู่นั่นแหละค่ะ
ครับครับ คือความรู้สึกผิดชอบชั่วดีเนี่ยจริง ๆ มันเป็นสิ่งสำคัญนะครับ มันกระตุ้นให้เราอยากแก้ไขปรับปรุงตัว
ค่ะ
แต่การตอกย้ำตัวเองที่ว่าเนี่ยมันเป็นอีกสภาวะหนึ่งเลย คือเราเผลอเอาตัวตนทั้งหมดของเราไปผูกติดกับความผิดพลาดนั้นๆ
ผูกติดไปเลยเหรอคะ
ใช่ครับ จนเกิดความเชื่อฝังหัวไปเลยว่า เราเท่ากับความผิดพลาดนั้น
อือหือ
แทนที่จะมองว่าเออเราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ได้ทำผิดพลาดไป ไอ้สภาวะแบบนี้เขาเรียกว่า over identification หรือการหลอมรวมตัวตนเข้ากับความผิดพลาดมากเกินไป
อ๋อ over identification
ครับ ซึ่งความสำนึกผิดที่มันดีต่อใจจริง ๆ เนี่ย มันควรจะนำไปสู่การเรียนรู้ การเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่การขังตัวเองไว้กับความรู้สึกแย่ๆ แบบไม่รู้จบนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ แต่พอบอกว่าให้อภัยตัวเองเนี่ย หลายคนรวมถึงตัวดิฉันเองก็อาจจะยังลังเลนะคะ รู้สึกเหมือนมันติดติดขัดขัดๆติดตรงไหนคะ
ครับ กลัวว่าถ้าเราให้อภัยตัวเองง่าย ๆ มันจะเหมือนเราปัดความรับผิดชอบหรือเปล่า หรือแบบจะกลายเป็นคนไม่สำนึกผิดจริง ๆ เหรอ อะไรทำนองนี้ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ อันนี้เป็นความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยมาก ๆ เลยค่ะ คือการให้อภัยตัวเองเนี่ย มันไม่ใช่การลบล้างความผิดนะคะ ไม่ใช่การแกล้งลืมว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น
ครับ
แต่จริง ๆ แล้วมันคือการหันกลับไปมองความผิดพลาดนั้นด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้น เข้าใจมากขึ้น
มองอย่างอ่อนโยน ไม่ใช่ตัดสินนะ ถามว่า จากเรื่องเนี้ยเราเรียนรู้อะไรได้บ้าง หรือถ้าเจอแบบนี้อีกจะรับมือต่างไปจากเดิมยังไงดี
อืม
หัวใจสำคัญเลย คือต้องแยกสิ่งที่เกิดขึ้น หรือการกระทำที่พลาดไป ออกจากคุณค่าในฐานะมนุษย์คนหนึ่งของเราให้ได้
ฟังดูแล้วการให้อภัยตัวเองนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ กดปุ่มปุ๊บหายปั๊บเลยนะคะ
ไม่ใช่เลยครับ
แต่มันเหมือนเป็นกระบวนการที่ต้องใช้ทั้งเวลา ความอดทนแล้วก็ความอ่อนโยนมากๆกับตัวเอง
ถูกต้องที่สุดเลยครับ มันคือกระบวนการจริง ๆ ต้องอาศัยความเมตตาต่อตัวเองมากๆเลย ขั้นแรกเลยอาจจะเริ่มง่ายๆ แค่ยอมรับความรู้สึกตัวเองก่อน
ยอมรับก่อน
ครับ ว่า ตอนเนี้ยฉันยังทำไม่ได้ว่ะ ก็ไม่เป็นไร การไม่กดดันตัวเองเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆแล้วครับ
ค่ะ
แล้วค่อยๆ ลองฝึกดู มีหลายวิธีนะครับ เช่น ลองเขียนจดหมายถึงตัวเองในอดีตตอนที่ทำพลาดอะครับ เขียนด้วยความเข้าใจ เห็นใจ เหมือนเราเขียนปลอบเพื่อนสนิทคนหนึ่ง
โห น่าสนใจค่ะ
ครับ หรือลองหาเวลาเงียบๆสัก 5 นาที อยู่กับตัวเองเฉยๆ รับรู้ลมหายใจ รับรู้ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในใจ โดยไม่ต้องไปตัดสิน ไม่ต้องไปผลักไสมัน
แค่รับรู้
ใช่ครับ แค่รับรู้ หรืออาจจะลองสร้างประโยคประจำใจสั้นๆ ที่อ่อนโยนโยนไว้เตือนตัวเองบ่อยๆ ก็ได้ครับ เช่น ฉันเคยทำพลาดไป แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดของฉัน หรือฉันกำลังเรียนรู้และเติบโตนะ อะไรแบบนี้ แล้วมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คือพอคนเราได้ผ่านกระบวนการต่อสู้กับใจตัวเองเนี่ย เรียนรู้ที่จะเข้าใจแล้วก็เมตตาต่อความผิดพลาดของตัวเองได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เรามักจะมีความเข้าใจแล้วก็เมตตาต่อความผิดพลาดของคนอื่นได้ลึกซึ้งขึ้นอย่างน่าแปลกใจเลยครับ
จริงเหรอคะ ยังไงคะ
เหมือนเราจะมองเห็นความเป็นมนุษย์ที่มันไม่ได้สมบูรณ์แบบในตัวคนอื่นได้ชัดขึ้นนะครับ จะไม่รีบไปตัดสินเขา คล้ายๆ กับคนที่เคยล้มเหลวมากๆมาก่อน อาจจะเข้าใจหัวอกของคนที่กำลังลำบากได้ดีกว่าคนที่ไม่เคยเจออะไรเลย
อ๋อ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เหมือนกับว่าพอเราใจดีกับตัวเองเป็นแล้วเนี่ย การมองโลก มองคนรอบข้างมันก็เปลี่ยนไป
กระผม
เราพร้อมจะหยิบยื่นความเข้าใจที่เรามีให้ตัวเองเนี่ยไปให้คนอื่นด้วย
ใช่เลย
มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คนรักหรือครอบครัว มีแนวโน้มที่จะดีขึ้น อ่อนโยนขึ้นไปด้วย
ถูกต้องครับ
เพราะเราเข้าใจแล้วว่าทุกคนมันก็มีมุมที่ผิดพลาดกันได้ทั้งนั้น
นี่แหละครับ คือบทเรียนชีวิตที่สำคัญมากๆเลย ถึงแม้จะไม่มีสอนในตำราเรียนเล่มไหนก็ตาม
ค่ะ
แต่มันจำเป็นมาก ๆ ต่อการใช้ชีวิตให้มีความสุข ให้มีความหมาย คือการเรียนรู้ที่จะใจดีกับตัวเอง โอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง แล้วก็มองความผิดพลาดในฐานะครู
ครู
ครับ ครูที่เข้ามาสอนบทเรียนบางอย่างให้เรา ไม่ใช่ผู้คุมที่จะมาขังเราไว้กับความรู้สึกผิดไปตลอดกาล
จริงค่ะ การเริ่มต้นให้อภัยตัวเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องรอให้เรารู้สึกสมบูรณ์แบบก่อนเลยนะคะ
ไม่ต้องเลยครับ
แค่เพียงเรามีความตั้งใจที่จะเริ่มมองตัวเองด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้น แม้จะแค่นิดเดียวในวันนี้
ครับผม
ก็นับว่าเป็นการเริ่มต้นที่งดงามแล้วก็สำคัญมากๆแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนจบนะคะ หวังว่าการคุยกันวันนี้จะช่วยให้เราเริ่มใจดีกับตัวเองได้มากขึ้นอีกนิดนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ก่อนจากกันลองถามตัวเองเบาๆดูนะคะว่า วันนี้มีเรื่องเล็กๆอะไรบ้าง ที่เราจะเลือกมองตัวเองด้วยสายตาที่อ่อนโยนแทนการตัดสิน